Happy Chinese New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ สวัสดีวันตรุษจีน เมนูแรกสำหรับของไหว้ที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือ หมูไก่รวนเค็มค่ะ เริ่มต้นด้วยตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ใส่หมูไก่ที่เราสับไว้ลงไปผัดให้หนังตึงค่ะ แอบเหลืองนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว น้ำปลา ลงไปนะคะ ใส่ให้ใส่ในจำนวนที่ไม่มากค่ะ ใส่นิดนึงแค่พอหอมนะคะ เพราะไก่ต้มเราก็จะมีรสชาติของเกลืออยู่แล้ว ใส่ลงไปผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำเข้าไปให้ท่วมไก่กับหมูที่เราสับไว้นะคะ ผัดผัดคนให้เข้ากัน แล้วต่อไปก็รอให้น้ำเดือดค่ะ เราจะเคี่ยวหมูกับไก่ของเราให้น้ำงวดเลยนะคะ ถ้าคนไหนชอบรสดีหรือว่าผงชูรสก็เติมลงไปได้ค่ะ เพื่อความนัวความอร่อยถูกปากของแต่ละคนนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ หมูไก่ของเราก็จะนิ่มและซีอิ๊วขาวน้ำปลาที่เราเติมลงไปก็จะชูรสให้ไก่กับหมูของเรามีรสชาติเค็มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะคะ น้ำจะได้เดือด หมูไก่ก็จะได้นิ่มได้รสชาติซีอิ๊วที่เราเติมเข้าไป เสร็จแล้วก็ปล่อยให้น้ำงวดนะคะ เปิดไฟรอให้น้ำงวด น้ำให้น้ำงวดเริ่มแห้งหมูไก่เราก็นุ่มได้ที่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันเข้าไปค่ะ อันนี้จะใช้น้ำพืช น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันไก่ที่เราต้มมาก็ได้นะคะ ใส่ลงไป อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการทอด เพราะว่าเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็รอให้สุกเหลืองนะคะ รอให้หนังไก่เหลืองกรอบ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ อีกหนึ่งเมนูสำหรับของไหว้นะคะ นี่เลยเหลืองน่ารับประทานแล้ว
เราอยู่บ้านนู้นมีอะไรกับเขา
หน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ
โทรไปบัดดีปีใหม่โกก่อน
ขั้นตอนต่อไปก็
ไปดูหรือยังทั้งคู่หัวฉันไม่โทรไปก็ไม่ได้ใจเอง
รับประทานได้เลย หมูไหว้ไก่ไหว้
ไปก็น้ำไปโทรหาน้ำไป
ของเหลือไหว้เราทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอหลายๆเมนูเลยค่ะ วันนี้หมูไก่รวนเค็ม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นการทำอาหารจากของเหลือไหว้ของไหว้ได้ดีทีเดียวค่ะ เด็กๆที่บ้านชอบมากเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจียอยู่อีซินนี่หัวชาย ตัวถังเพ่งอังคิงเกียคิงเกีย
อวยพรให้เขาก่อนสิ
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชาย อั่งเปาตัวตัวกายเฮงเฮงรวยรวยค่ะ
เอาหอมพูดสวัสดีค่ะแล้วก็